Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปพบกับรถไฟรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสมาแรงที่สุดของภาคอีสานในปี สองพันยี่สิบหก รถไฟที่หลายคนพูดถึงว่าทันสมัยกว่าเดิม สบายกว่าเดิมและเร็วกว่าเดิมอย่างชัดเจนนั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Khon Kaen Bangkok Express รถไฟด่วนพิเศษที่เชื่อมภาคอีสานเข้ากับกรุงเทพมหานคร ด้วยเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในไปจนถึงสมรรถนะและความปลอดภัยวันนี้เราจะพาไปดูแบบเต็มๆว่าขบวนนี้มีดีอะไรบ้างทำไมคนขอนแก่นถึงแห่จองกันไม่หยุด มาดูพร้อมกันครับ เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกที่ถือเป็นจุดเด่นมากมากของ Khon Kaen Bangkok Express ปี สองพันยี่สิบหก ขบวนนี้ใช้ดีไซน์ใหม่ที่เรียกว่า Northeastern Spirit Design ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากผ้าไหมมัดหมี่และวัฒนธรรมอีสาน ตัวรถไฟใช้สี Bordeaux Red ผสมด้วยเส้นลายสีทองแบบ Thai silk pattern ทำให้ดูหรูหราและมีเอกลักษณ์แบบไทยแท้ไทยแท้ โดยเฉพาะส่วนหัวของรถไฟที่มีดีไซน์เฉียบคมแบบ Blade Arrow Front ช่วยให้เส้นสายตัวรถดูพลิ้วและลู่ลมมากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix Vision ที่ให้ความสว่างสูงและช่วยให้วิศวกรขับรถไฟมองเห็นเส้นทางได้ชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ส่วนกระจกด้านหน้าก็เป็นแบบ Full Wide Panoramic ทำให้วิศวกรเห็นมุมกว้างขึ้นถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มความปลอดภัยขณะวิ่งด้วยความเร็วสูง ด้านข้างของตัวรถใช้หน้าต่างแบบ Panorama Long Window ที่ให้มุมมองชัดเจนตลอดเส้นทาง โดยเฉพาะวิวทุ่งอีสานและเมืองใหญ่ขอนแก่นที่หลายคนรอคอยถ่ายรูปลงโซเชียล โครงสร้างตัวรถใช้โลหะผสมรุ่นใหม่ที่มีน้ำหนักเบาลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่แข็งแรงกว่าเดิมช่วยให้รถไฟเร่งความเร็วได้เร็วขึ้นและใช้พลังงานน้อยลง เสริมด้วยระบบลดเสียงลม Aero Sound Cut ที่ช่วยลดเสียงระหว่างวิ่งทำให้ผู้โดยสารได้รับความเงียบและความนุ่มเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ไฟท้ายของรถไฟเป็นแบบ Golden Stripe ที่มีเส้นโค้งสวยและโดดเด่นมากในยามค่ำคืน เมื่อเข้ามาภายในของ Khon Kaen Bangkok Express สิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยคือความทันสมัย ผสานกลิ่นอายแบบอีสานอย่างลงตัว ห้องโดยสารออกแบบด้วยโทนสีน้ำตาลอ่อน ผสมทองและลวดลายผ้าไหมมัดหมี่แบบเรียบๆไม่เยอะเกินไปให้บรรยากาศที่อบอุ่นและสง่างาม วัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ทั้งหมดทำให้รู้สึกพรีเมียมตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าไป เบาะที่นั่งของรุ่นนี้ออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับการเดินทางไกลกว่า เจ็ด ชั่วโมงเบาะชั้น Standard Comfort Seat กว้างขึ้นกว่าเดิมถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ระบายอากาศดีนิ่มกำลังดีและมีพื้นที่วางขากว้างจนเหยียดได้สบาย พอร์ตชาร์จแบบ Type C ให้ทุกที่นั่งชั้น Premium Relax Seat จะได้เบาะหนังสังเคราะห์ระดับพรีเมียมที่สามารถปรับเอนได้หลายระดับ พร้อมโต๊ะทำงานแบบพับได้และไฟอ่านหนังสือส่วนตัว ส่วนชั้น First Class เป็นไฮไลท์ของขบวนนี้เพราะใช้เบาะหนังแท้แบบ Full Recliner ปรับเอนได้เกือบเอนราบพร้อมที่รองขาและระบบนวดไฟฟ้า สาม ระดับมาพร้อมม่านกั้นส่วนตัวทำให้รู้สึกเหมือนกำลังนั่งเครื่องบินชั้นธุรกิจมากกว่ารถไฟ ระบบไฟภายในใช้แสงแบบ warm white ให้ความรู้สึกผ่อนคลายสบายตาเหมาะสำหรับทั้งการอ่านหนังสือและหลับพักผ่อน ภายในขบวนยังมีโซนพิเศษที่หลายคนชื่นชอบ คือ Northeastern Cafe Corner ซึ่งตกแต่งด้วยไม้สีอ่อนและผ้าไหมแบบอีสาน ให้บริการกาแฟสดชาเครื่องดื่มเย็นและของกินเล่นขึ้นชื่อของขอนแก่น เช่นข้าวจี่หมูยอข้าวเหนียวมะม่วง และขนมพื้นเมืองต่างๆทำให้บรรยากาศระหว่างเดินทางสนุกขึ้นและเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นอีกด้วย ห้องน้ำในขบวนนี้ถือว่าทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่ง ใช้ระบบ Auto Sterile Clean ที่ทำความสะอาดพื้นและพื้นผิวสัมผัสทุกครั้งหลังใช้งาน มีระบบดูดกลิ่นใหม่และไฟเปิดปิดอัตโนมัติ ทำให้ทั้งสะอาดและใช้งานสะดวก ในด้านสมรรถนะ Khon Kaen Bangkok Express ใช้ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ารุ่นใหม่ Electric Rail Drive Ultra ที่ให้แรงดึงสูงเร่งได้เร็วแต่เงียบขึ้นกว่าเดิม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ความเร็วสูงสุดของขบวนนี้ทำได้ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นอยู่กับสภาพรางและความปลอดภัย เทคโนโลยี Smart Adaptive Suspension ช่วยให้ช่วงล่างนุ่มขึ้นปรับตามสภาพรางแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้โดยสารแทบไม่รู้สึกถึงแรงสะเทือนแม้ขบวนวิ่งผ่านพื้นที่คดเคี้ยว ระบบเบรกใช้ Magnetic Aero Brake รุ่นใหม่ที่มีความแม่นยำสูงทำให้การชะลอและหยุดรถไฟเกิดขึ้นอย่างนุ่ม ไม่มีอาการสะดุดเหมือนรถไฟรุ่นเก่า ระบบความปลอดภัยของขบวนนี้ถือว่าครบที่สุด มีทั้ง เอ ไอ Rail Vision สามร้อยหกสิบ องศาที่ตรวจจับสิ่งกีดขวางได้ไกลถึง หกร้อย เมตร Rail Auto Control ที่ช่วยควบคุมความเร็วและระบบตรวจสอบรางอัตโนมัติที่ส่งข้อมูลกลับศูนย์ควบคุมตลอดเวลา ในด้านราคาตั๋ว Khon Kaen Bangkok Express ปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าอยู่ในระดับคุ้มค่ามาก ชั้น Standard ราคาเริ่มต้นประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ บาท ชั้น Premium Relax จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนชั้น First Class จะอยู่ในช่วง หนึ่งพันหกร้อยถึงสองพันสี่ร้อย บาท ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาวันหยุดและโปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งถือว่าคุ้มมากเมื่อเทียบกับคุณภาพที่ได้รับตลอดการเดินทาง โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Khon Kaen Bangkok Express คือรถไฟที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการการเดินทางที่ทั้งสะดวก สบายทันสมัยและรวดเร็วกว่าที่เคยดีไซน์สวยมีเอกลักษณ์แบบอีสานภายในหรูหรากว้างและนั่งสบายมากสมรรถนะดีเยี่ยมวิ่งนิ่งเงียบและปลอดภัยทำให้การเดินทางระหว่างขอนแก่นและกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่แค่การนั่งรถไฟแต่เป็นประสบการณ์ที่คุณจะอยากกลับมาอีกแน่นอน ถ้าคุณชอบรีวิวรถไฟแบบละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Verse Pro เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วเจอกันอีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณมากครับ